ไม่เป็นไร สั่งแล้ว ก็ของอยู่ที่ไง แล้วเป็นไงครับ มาจากไหนฮะ
ก็หัวหน้าผมโสภณนี้เป็นคนที่ผู้ชาย
เนี่ย อะไร อยู่ไหนกัน
โดดเรียนด้วย
มึงโดดเรียน
โดดเรียน
钟平山。
ชงเป็งซังนะ เซ็งนะ ก็ให้สอบก่อน บอกเขา บอกเขา
一会儿。
รอให้เสร็จพิธีอะไรก่อน
现在我们有些问题想要问你。
เดี๋ยวให้ก่อน เสร็จแล้วก่อนที่ไปศาลนะ
เกงในก็ไม่มี
ถามในประเด็นที่ว่าเป็นถามว่าถูกจับกุมเนี่ย เรารับสารภาพไหมนะ แล้วก็ที่มาเป็นล่ามเนี่ย ขัดข้องอะไรไหมที่จัดเป็นล่ามให้เนี่ย เดี๋ยวก่อน เนื่องจากเราพูดภาษาไทยไม่ได้ ทางพนักงานสอบสวนเนี่ยก็เลยหาล่ามให้มาแปลให้ ว่าขัดยินดีที่ให้ล่ามแปลไหม แค่นั้นนะครับ
再一个，那么首先你们把事情的经过
เอาบัตรมาก่อน
先跟我们案发经过。
就是我们就坐在那个被那个搜查的那别墅的门口，我们三个在那坐着嘛。然后他们就进来就说要搜查嘛，然后那房间就那个是别人送来的东西在里面嘛。
เขาบอกว่าวันที่มีสามคนทั้งหมดอยู่ที่วิลล่าของพวกเขา แล้วก็มีบุหรี่ไฟฟ้าเยอะ แล้วแต่พวกเขาบอกว่าบุหรี่ไฟฟ้านี้เป็นคนอื่นส่งให้พวกเขา ไม่ใช่ของพวกเขาเอง แล้วก็เวลาตำรวจไปจับพวกเขา ก็บอกว่าต้องไปดูบ้านวิลล่าของพวกเขา แล้วก็เห็นว่ามี
เอาทุกอย่าง ชื่อเราไหม คนไหน คนนี้นะ กองอะไรเนี่ย ช่องเป็งอะไรเนี่ย ถูกไหม
你的名字再说一遍。
แกมโจนะครับ
ใช่ครับ
ครับผม โจ ประเทศจีนนะ
ใช่ครับ
กลางทีโจประเทศจีนนะครับ
ไปที่ไหน ใช่ไหม ไอ้นี่หัวเว้ย หัว มันก็จะใส่
家里人有来看
ฮะ
เถ้าแก่อย่างนี้น่าเกลียดมากเลย ปล่อยทิ้งเลย
เอาใครคงเอาใครครับ เบอร์ของใครครับ
ไม่รู้เนี่ย
เขาบอกว่าเขาไม่รู้
แล้วคนไทยมีเบอร์ไหม
那个泰国人，你有电话号码吗？
没有。
没有。 นั่นมากเลยนะ อย่างนี้นะ คือเป็นหมายถึงมาทำนั่นอย่างเดียวเลย โดยตรงเลย คนไทยเขาไม่ทำหรอกเนี่ย ถ้าเขารู้นะ หรือว่าสมัครใจมาอยู่แล้ว
你们知道电子烟在泰国是犯法的吗？
พวกเขาบอกว่าพวกเขาไม่รู้ว่าบุหรี่ไฟฟ้าที่เมืองไทยมันผิดกฎหมาย
ผู้ต้องหาที่หนึ่ง อ่ะ ตรงนี้
ประมาณ
อันนี้
เข้าประเทศไทยไม่ได้เลย พอกระทำความผิดแล้วเนี่ย ต่อไปในอนาคตเนี่ย เขาโดนแบล็คลิสต์ ไม่สามารถเข้าประเทศไทยได้
ครับ
ต้องบอก ต้องให้เขาความร่วมมือกับตำรวจ
ครับ 你们最好老实交代。
กัน
你们在网上是如何取得联系的？
微信。
微信。 พวกเขาบอกว่าพวกเขาใช้ WeChat
WeChat
ก็เลยใช้ WeChat คุยกันเฉยๆ
คุยกัน
ใช่ แต่ก็
ไหนขอดูหน่อยครับ มี เขามี
ที่กา
第二次来就五六天。
อยู่บ้านหลังเนี้ยนาน
เขาบอกว่าเขาเคยมาเที่ยวเมืองไทยสองครั้ง ก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง ครั้งแรกก็เป็นเดือนหน้า แล้วเขาอยู่นี่ประมาณ 1 เดือน แล้วก็เป็นในฐานะนักแชท หลังจากพวกเขาขายไปแล้ว ก็จะได้มีเงินรับไป
ขายไปแล้ว แล้วก็ได้รับ
วันนี้ผมก็ ดร.สิทธิศักดิ์ เจียวพงษ์พิพัฒน์นะฮะ ประธาน กตร. สภ.ปลายบาง พร้อมด้วยริชาร์ด ซึ่งเป็นที่ปรึกษาของ กตร. ปลายบางนะฮะ เนื่องด้วยมีเหตุเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะฮะ สืบ บกน. 5 ได้จับกุมและขยายผลมาว่ามีการ